สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าหมีจะมานึ่งค่ะซาลาเปาฝรั่งค่ะ อันนี้ซื้อมาแบบสำเร็จรูปค่ะ แบบแช่แข็งค่ะ แบบหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะชื่อว่า Hefeklöße เขาจะไม่มีไส้ค่ะ แบบไม่มีไส้เนาะป้าก็ออกมาจากช่องแข็งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวป้าจะทาถาดก่อนค่ะ ถาดเราก็จะทาด้วยน้ำมันค่ะ ทาถาดค่ะ ป้องกันเขา ติดถาดค่ะ ง่ายๆค่ะ อันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ บางคนเขาก็เอามาทำเป็นซาลาเปาค่ะ บางคนเขาก็ไปเจาะตรงนี้เนาะ เจาะแล้วก็ทำเจาะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ เป็นซาลาเปาค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้ป้าจะมาทำเป็นของหวานค่ะ ง่ายๆค่ะ วันนี้สำหรับคนไทยที่อยู่เมืองนอกเนาะไม่มีเวลาว่างทำซาลาเปาทานเอง เราก็เอาแบบสำเร็จนี่แหละมาทำค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาไปนึ่งก่อนค่ะ ป้าก็นึ่งค่ะนึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ เพราะว่าเขาสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าจะมาใส่ผลไม้ค่ะอันนี้คือ ผลไม้ที่เขาผสมมาแล้วเนาะ Rote Grütze อันนี้ซื้อสำเร็จรูปค่ะ แล้วจะ เดี๋ยวป้าจะมาใส่ไอศครีมจ้า มาทำไอศครีมกันค่ะ ไอศครีมก็แบบ ผลไม้ค่ะ วันนี้จะทำทานกับไอศครีมค่ะ ถ้ามีไอศครีมวานิลเลก็ได้เนาะแล้วแต่อันนี้ป้าใช้ไอศครีมของ ยี่ห้อนี้จากเพื่อนๆ อากาศร้อนมากค่ะที่เยอรมัน เราก็หาอะไรที่ง่ายๆมาทานค่ะ ป้าจะทำแบบนี้ แล้วก็เราก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ อันนี้ผลไม้ สำเร็จรูปค่ะ เหมือนผลไม้กวนค่ะ ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะเพื่อนๆโรยหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะตัดให้ดูค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะทานกับไอศครีมค่ะ ไอศครีมเย็นๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ